ลงใต้ไหว้ไข่ขอพรตามใจภรรยาจัดให้ทุกท่าแต่สุดท้ายโดนเมียด่าซะอย่างนั้นนี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยวันนี้แฟนเขาจะลงใต้ไหว้ไอ้ไข่นะครับผมเราก็ต้องตามใจแฟนอีกเช่นเคยนะครับแหมคุณนายของเรานี่คือเดินแบบชิลๆสบายใจเฉิบนะครับส่วนนี่คือใบหน้าของคนที่เป็นทาสรับใช้คุณนายเขาอีกทีนะซึ่งจริงๆแล้วเราควรที่จะได้ขึ้นเครื่องอย่างรวดเร็วนะในวันนี้นะครับแต่ปรากฏว่า flight delay นะครับ delay ไปหลายชั่วโมงวิ่งสองสามชั่วโมงเลยนั่งเหงากันเลยทีเดียวเชียวนะพอลงเครื่องเสร็จแล้วครับผมก็มีการเช่ารถนะครับอ่าขับรถแล้วก็ไปที่พักของเรากันก่อนครับโดยที่พักที่ผมพักในครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นชื่อพักที่มีชื่อว่าคอปเตอร์นะก็เป็นที่พักที่อยู่บนเขานั่นเองครับมองไปซ้ายขวาหน้าหลังนะครับผมก็จะเห็นแบบต้นไม้ภูเขาอะไรแบบสุดลูกหูลูกตานั่นแหละนะเป็นห้องพักที่สวยวิวดีครับเพราะว่าคุณนายเนี่ยเขาเลือกเองเลยนะครับเลือกเองจัดแจงเองจอง flight บินเองทำอะไรเองทุกอย่างครับสิ่งเดียวที่คุณนายเขาให้ทำก็คือจ่ายตังค์นะครับผม <laughs> คุณนายเขามีหน้าที่เที่ยวนะ ส่วนเราเนี่ยคนจ่ายนะครับผม เราได้แต่จ่ายนะครับเราจ่ายอย่างเดียวเราไม่มีสิทธิ์เลือกด้วยซ้ำนะแต่ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศดีนะมีอ่างจากุชิให้เราแช่ด้วยครับมองไปเนี่ยเห็นธรรมชาติสุดลูกหูลูกตาเลยครับภายในห้องนอนครับก็ตกแต่งได้สวยนะผม feel แบบโรแมนติกนิดๆด้วยนะพอมาถึงเนี่ยต้องบอกว่าหิวมากนะครับเพราะว่า flight บินเนี่ยมันก็ delay ไปนานพอสมควรนะครับเราก็แบบมีการกินชาบูที่ห้องนะครับเป็นชาบูแบบมีสามน้ำซุปนะครับแล้วก็เป็นน้ำซุปที่เรียกว่าไงกึ่งสำเร็จรูปอะเขาจะให้มาเป็นซุปก้อนนะครับแล้วก็อาจต้มเข้าไปนะครับให้มันละลายเข้ากันแล้วเราก็จะได้ซุปเอาไว้ต้มกินนั่นเองครับแต่ก็ต้องบอกว่ากินเอา feel กินเอาบรรยากาศนะครับอ่ะอย่าเพิ่งไปคาดหวังเรื่องความอร่อยมากมายนะเรื่องชาบูรสชาติเฉยๆครับแต่ต้องบอกว่าเค้กที่นี่เนี่ยเขาอร่อยมากครับเค้กมะพร้าวเนี่ยคือโดยปกติแล้วผมเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเค้กมะพร้าวนะแต่พอโดนเข้าไปเนี่ยเฮ้ยอร่อยว่ะนะเป็นเค้กมะพร้าวที่นานๆทีอ่ะผมจะได้กินเค้กมะพร้าวที่มันรสชาติถูกใจถูกปากผมนะครับอ่างจากุชินี่จะเป็นอะไรที่ลูกชอบมากนะผมกระโดดทั้งวันอ่ะ คือเล่นอ่างจากุชิยังก็เล่นในสระน้ำนะครับผมกระโดดตูมตามตูมตามกวักมือน้ำเนิ้มกระชอกกระจุยกระจายหมดเนื้อผมห้องนี้แม่งเปียกทางห้องนะเวลาไปเที่ยวเนี่ยทักษะใหม่ที่ผมได้ทุกวันนี้ก็คือทักษะในการถ่ายรูปนะครับคือไอ้ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยกูถ่ายคนเดียวเลย คือที่ได้ทักษะใหม่เพราะว่าทุกครั้งที่ถ่ายไม่ดีถ่ายไม่สวยกูโดนอีกแล้วโดนด่ามั่งโดนบ่นมั่งงงแงงงงแงงอะไรไม่รู้แล้วมันเสียน้ำใจคนถ่ายไงประเด็นนะครับแต่ทุกวันนี้เนี่ยก็เรียกว่าดีขึ้นมานิดนึงนะทุกวันนี้ครับไอ้ท่าทุกท่าที่เห็นอยู่นะครับผมอ่ะผมออกแบบให้นะครับแต่ก็ยังไม่วายมีบางครั้งบางทีครับผมโดนบ่นอีกเช่นเคยครับถ่ายไม่ถูกใจเจ๊ก็นะบางทีก็นึกในใจครับว่าถ่ายให้ทุกรูปจัดให้ทุกท่ายังกล้าด่ากูอีกเหรอ ท่าที่โพสโพสที่กูจัดให้หมดเลยนะยังมีหน้ามาด่ากูเหรอไม่เห็นใจกูบ้างเหรอเนี่ยนะตื่นขึ้นมาเช้าวันใหม่ครับทานอาหารเช้าของทางรีสอร์ทเล็กน้อยถึงปานกลางหน้าตาน่ากินมากเลยครับแต่ก็นะครับผมเมนูอย่างที่เห็นนะครับก็เป็นเมนูธรรมดานะแต่ว่าเขาจัดสวยนะครับผมขนมขนมอะไรก็มีครับผมมาครบเลยนะขับรถเดินทางไปที่วัดเจดีย์ไหว้ไอ้ไข่ครับผมความเชื่อของเจ๊เขาเนี่ยก็คือไหว้ไข่แล้วจะแบบว่าเฮงเฮงรวยๆเงินทองไหลมาเทมาอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งเราก็ต้องทำตามคำบัญชาเจ๊เขานะ พอมาถึงวัดเนี่ยโอ้โหปรากฏว่าไก่เยอะเหลือเกินไก่ทั้งนั้นน่ะดิสอีทอะไก่ไก่เต็มวัดเลยไก่ไม่พอนะครับของเล่นเด็กเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเรียกว่าพวกตัวละครฮีโร่จากหนังหลายต่อหลายเรื่องเนี่ยมาชุมนุมกันอยู่ที่วัดนี้นะครับโอ้วัดนี้นี่ไม่ต้องกลัวเหล่าร้ายบุกรุกเลยนะผมอเวนเจอร์ทั้งนั้นนะ คือเขามีความเชื่อว่าไอ้ไข่เนี่ยเขาชอบเล่นไก่ชนนั่นเองนะครับก็เลยมีการถวายไก่ชนเพื่อแก้บนอะไรก็ว่ากันไปครับหรือบางคนเนี่ยเชื่อว่าไอ้ไข่นะครับเป็นเด็กวัดนะครับอ่าเป็นเด็กก็น่าจะชอบของเล่นแบบเด็กๆอะไรพวกนี้นะครับก็จะทำให้เราเห็นของเล่นที่เขาเอามาถวายไอ้ไข่เนี่ยเต็มอยู่ทั่วทุกมุมวัดเลยครับโดยทางผมเองครับผมก็มีการซื้อไก่มาถวายเหมือนกันครับก็เป็นไก่ที่สูงประมาณเมตรเมตรเจ็ดสิบอะไรประมาณนั้นครับซึ่งสูงพอสมควรนะ คือเราจะเห็นว่าไก่ที่อยู่ในวัดเนี่ยจะเป็นไก่แบบกระจกนะครับส่วนผมเองเนี่ยที่ไม่ได้ถวายไก่กระจกนะผมก็ต้องเอาไก่นะครับไปไว้ที่สุสานไก่ครับสุสานไก่จริงๆคือไก่ทั้งนั้นเลยอะแบบไก่ในวัดว่าเยอะแล้วนะในสุสานไก่แม่งเยอะกว่าอีกคือแบบ มอง มองไปสุดลูกหูลูกตาทำไมเห็นแต่ไก่ทั้งนั้นเลยครับอ่ะเราก็ค่อยๆเข้าไปในสุสานไก่ครับแล้วก็หาตำแหน่งที่จะวางไก่นั่นเองครับโดยมันก็จะมีแบบบางจุดนะครับที่เป็นไก่ที่เขาโดนทำลายแล้วแล้วก็วางกองกองไว้นะครับก็เหมือนกับว่าอ่ะเป็นการเคลียร์พื้นที่อะไรประมาณนั้นละมั้งนะเพราะว่าไก่ที่เนี่ยมันเยอะมากจริงครับยิ่งไก่ตัวใหญ่ก็ยิ่งใช้พื้นที่เยอะครับเสร็จแล้วเรามาพักอีกคืนหนึ่งที่โยกาตะครับสถานที่พักแห่งนี้สวยมากครับเช่นเคยครับคุณนายเขาก็จัดแจงเองอะไรเองเสร็จสับนะครับผมดูคนนู้นคนนี้รีวิวมาแล้วเขาก็จัดมาเลยนะผมไม่มีอะไรสามารถขวางเจเขาได้อยู่แล้วนะ เจ๊อยากได้ต้องได้เจ๊อยากมาต้องมานะแต่ก็ต้องบอกว่าสวยจริงอะไรจริงครับเป็นที่พักเพิ่งเปิดใหม่ด้วยนะสะอาดสะอ้านเลยครับแล้วก็เป็นที่พักที่อยู่ติดกับทะเลด้วยนะมีระเบียงออกมาให้เรานั่งชิลๆครับดูวิวสวยๆพักผ่อนให้สบายใจไปครับเป็นการพักผ่อนแบบชิลๆในวันหยุดนะ ส่วนการตกแต่งภายในห้องก็ต้องบอกว่าสวยดีนะครับแล้วก็จะเป็นห้องที่คุณนายเขาชอบอารมณ์ประมาณนี้นะครับมันต้องมีองค์มีอ่างนะให้คุณนายเขาแช่นะครับผม <laughs> คือคุณนายของแท้ โอ้ยถ้ามีอ่างปุ๊บเนี่ยโดนตกแน่นอนนะคุณนายเขาจะโดนตกง่ายมากนะพอมีสระน้ำลูกเราเองก็ใช่ย่อยด้วยเช่นกันครับกระโจนเข้าหาสระน้ำทันทีทันใดนะครับคือเข้ามาถึงที่พักเนี่ยยังไม่ทันจะได้ทำอะไรร้องกระจองงอแงจะเล่นน้ำจะเล่นน้ำท่าเดียวนะถูกใจเด็กๆเขาเลยนะแล้วก็อย่างที่เห็นนะผมสระที่นี่โอ้โหค่อนข้างสวยมากๆเลยนะคุณนายเขาหิวครับต้องพาคุณนายเนี่ยเขามาทานอาหารที่แบบริมชายหาดซะหน่อยนะแล้วก็สั่งอาหารมาเยอะแยะมากมายครับกินหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคุณนายนะสั่งเก่งเหลือเกินนะพอกินข้าวเสร็จแล้วยังไม่จบคุณนายเขาอยากขับเจ็ตสกีนะครับผมเขาอยากสวมวิญญาณเด็กแว้นนะครับแว้นท่ามกลางทะเลซะหน่อยนะ กิจกรรมคุณนายเขาแบบเขาคิดไว้ในหัว set up ไว้ในหัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็ได้แต่ตามคุณนายเข้าไปนะครับมีการแบบถ่ายลงถ่ายรูปนะครับผมแม่งขับเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตอนที่กำลังจะขึ้นเจ็ตสกีไว้แม่งถาม มันถามพี่เจ้าของเจ็ตสกีว่าพี่มีเบรกหรือเปล่า ไม่น่ารอดแล้วนะจุดๆนี้ไอ้ ขับเจ็ตสกีถามหาเบรกก่อนฮัลโหล มึงเอาอะไรมาเบรกก่อนขับบนน้ำฮัลโหลแล้วคุณนายก็สวมวิญญาณนักบิดสิงห์คะนองนาครับผมแป้นไปแล้วไปแล้วบิดเต็มที่บิดเต็มที่เร็วมากครับความเร็วประมาณห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยผม <laughs> ขับเหมือนเร็วเลยเต่าเป็นจะไล่ตามทันอยู่แล้วนะ ถ้ามีเต่าว่ายน้ำอยู่ข้างว่าเต่าแม่งแซงเอาละขับก็ไม่ใช่ว่าเก่งหรือเร็วอะไรมากนะผม feel อยากขับเฉยๆนะในห้องที่โรงแรมเนี่ยมันจะมีเครื่องชงกาแฟด้วยแล้วแบบเป็นกาแฟสตาร์บัคเว้ย <laughs> เอาจริงผมเป็นคนที่ไม่กินกาแฟนะ แต่ผมเห็นไอ้กาแฟสตาร์บัคเนี่ยแล้วผมอยากเล่นเว้ยผมก็เลยแบบลองเล่นดูนะเออมันก็เป็นแบบเหมือนเครื่องอัตโนมัติเนี่ยพอใส่เข้าไปในเครื่องนะครับกดน้ำลงน้ำร้อนนี่ก็ออกมาเป็นกาแฟนะครับ เล่นขำๆอะไรไปก็อร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะไม่ต้องมาถามนะเพราะว่าชงเล่นเฉยๆผมไม่ได้กินอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไอ้ตอนที่ชงอยู่นี่ก็ประมาณสามทุ่มกว่าแล้วนะ ถ้าจิบเข้าไปนี่ตากูค้างแน่นะก่อนกลับบ้านครับคุณนายนี่เขาสายมูเล็กน้อยถึงปานกลางอยู่แล้วครับก็มีการไปไหว้ศาลหลักเมืองครับไปที่วัดยางใหญ่ครับไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในเส้นทางขากลับของเรานะครับทิ้งท้ายก่อนขึ้นเครื่องครับผมคุณนายเขาหิวอีกแล้วครับคุณนายเขาต้องแบบกินข้าวซะหน่อยนะครับก็แวะกินข้าวที่ร้านอาหารใกล้ๆสนามบินนะครับก็ใกล้จริงนะคือขับออกจากร้านอาหารไปสนามบินถ้าจะไม่ผิดรู้สึกไม่เกินสิบนาทีครับผมก็จะถึงแล้วนะครับก็กินอาหารอะไรกันไปครับเช่นเคยครับคุณนายก็สั่งแบบระเบิดระเบ้อเช่นเคยนะ สั่งแบบเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะ แล้วผู้หญิงแม่งเป็นอะไรรู้แม่งชอบสั่งเยอะนะครับแล้วถามว่ากินหมดไหมบางทีก็กินไม่หมดนะครับแต่คือสั่งมาเนี่ยแล้วแม่งก็แบบถ่ายลงถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เฮ้ยเนี่ยหมั่นไส้มันจริงนะแล้วพอกินได้หมดใครรับผิดชอบก็เราไงเรารับผิดชอบแล้วพอเรากินเข้าไปเยอะแบบนี้ครับอ่ะเราอ้วนขึ้นเราน้ำหนักขึ้นนะครับผมเรานี่คือซวยทุกดอกจริงนะ <laughs> โอ้ต้องมานั่งรับผิดชอบของคุณนายเขาอีกนะแล้วพอขากลับยังไม่กลับบ้านด้วยแม่คุณนายยังไม่จบนะครับผมทิ้งทวนนะครับด้วยการแวะเจเล้งดอนเมืองนะครับผมหยิบไอ้นู่นนี่ใส่ตะกร้าแล้วแบบเต็มตะกร้าเลยนะผม สายช็อปตัวจริงเสียงจริงนะก็จบกันไปครับสำหรับการรีวิวครั้งนี้ครับลงใต้ไหว้ไข่ตามใจภรรยานะครับผมคำสั่งของเมียอีกเช่นเคยนะครับก็การไหว้ไข่ครั้งนี้ก็อยากจะให้คิดว่าเป็นการไหว้เพื่อความสบายใจแล้วกันนะอย่าไปคิดว่าการไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนานานะครับพอไหว้แล้วเนี่ยชีวิตเราจะดีขึ้นโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะครับสุดท้ายเราก็ต้องตั้งใจทำงานทำมาหากินแล้วก็พัฒนาตัวเองในทุกๆวันอยู่ดีนั่นแหละนะฮะสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่อุตส่าห์ดูคลิปนี้จนจบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าไปเที่ยวไหนมีอะไรมารีวิวอีกครับผมก็จะมาเล่าสู่กันฟังผ่านคอนเทนต์เมียสั่งใน อี พี ต่อไปนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ